สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณใบตองแห้งเฮ้เหมือนเราจะไม่ได้เจอกันมาสัปดาห์หนึ่ง
<laughs> เพราะอาทิตย์ที่แล้วเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมคะ
เลือกตั้งปรากฏว่ามีคนไปเลือกตั้งตั้ง20 ล้านเสียง
20 ล้านเสียงมีความหมายไหมคะ
มีความหมายสิครับในการเลือกตั้งที่บรรยากาศซึ่งมันแบบ มันแทบไม่มีการแข่งขันเลยนะฮะ
ที่จริงแล้วดูเหมือนมันมีวลีไง
แล้วก็เป็นบรรยากาศซึ่ง
มีวลีออกมาก่อนหน้านี้บอกว่าเอ๊ะ20
ฮะ
ล้านเสียงที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนมันจะไม่มีความหมาย แต่ที่จริงเรามั่นใจอยู่แล้วว่า 1 สิทธิ์1เสียงของเรามีความหมายแน่นอน
คือจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องมีความหมายแต่คนที่ไปเลือกตั้ง20 ล้านเสียงเนี่ยมันแสดงความเข้มแข็งของประชาธิปไตยมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการเลือกตั้งที่บรรยากาศเงียบเหงาซบเซาคุณรู้อยู่แล้วว่าใครจะได้แล้วสังเกตไหมฮะคนต่างจังหวัดที่มาอยู่กรุงเทพคนกรุงเทพที่อยู่ต่างเขตไม่ได้ไปเลือกตั้งกันเลย
ค่ะ
คือคนส่วนหนึ่งไม่ไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาไม่เอาเลือกตั้งแต่ว่าเพราะมันรู้สึกว่ามัน ไม่ได้คึกคักไม่ได้ตื่นเต้นแล้วก็ขู่กันอยู่ตลอดว่าจะยุบเลือกตั้งจะอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะกกตเนี่ยก็ต้องแทบจะต้องแบบเข็นให้ทำหน้าที่บรรยากาศอย่างนี้เนี่ยนะครับมีคนออกมาเลือกตั้งตั้ง20 ล้านนะครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ
ค่ะ
และอย่าลืมนะครับ7 วันแล้วนะครับมีใครร้องเรียนว่าซื้อเสียงไหมฮะ
ไม่มีแต่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีประเด็นที่ว่าการที่มีการจัดการเลือกตั้งไม่พร้อมกันทั้งประเทศจะทำให้การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนี้เป็นโมฆะแล้วก็ไปร้องศาลว่าจะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ชอบธรรม
ไม่มีนะครับ คือประเด็นนี้เนี่ยมันตกไปแล้ว นะฮะหลังจากที่พยายามจะชูกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่าเลือกตั้งวันเดียวไม่พร้อมกันทั่วราชอาณาจักรเนี่ยนะฮะทำให้เป็นโมฆะแต่ก็มีการโต้แย้งด้วยเหตุผลนะฮะซึ่งเขาก็จำนนด้วยเหตุผลว่า อ้าวสมมุติว่าใช่ไหมฮะที่เราพูดกันแบบว่าสมมติว่ามันมีน้ำท่วม3 จังหวัด5 จังหวัดแล้วคุณจัดเลือกตั้งไม่ได้เนี่ยมันทำให้เราต้องเลื่อนวันลงคะแนนไปเนี่ย
เลื่อนได้ ค่ะ
มันทำให้จังหวัดอื่นเป็นโมฆะหมดเหรอ มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากเหตุผลนี้เนี่ยตกไปเขาก็พยายามจะไปตะแบงหาเหตุผลใหม่ เหตุผลใหม่เนี่ยจะไปตะแบงตรงไหนไปตะแบงที่การเลือกตั้งล่วงหน้าซึ่งกกตไม่ยอมจัดแทนที่กกตจะจัดในวันที่2หรือวันที่1แล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็ไปพูดกันว่าเมื่อกกตจัดเลือกตั้งล่วงหน้ามากลายเป็นล่วงหลังแล้วมันจะกลายเป็นโมฆะ มีการอ้างว่าเมื่อบัตรเลือกตั้งที่ส่งไปถึงที่หลังใช่ไหมฮะหลังจากที่มันนับคะแนนของวันที่2ไปแล้วเนี่ยนะครับบัตรเลือกตั้งที่ส่งไปทีหลังเนี่ย บัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่ส่งไปทีหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นโมฆะจะกลายเป็นบัตรเสียทั้งหมดซึ่งไม่จริงนะครับไม่จริงเพราะอะไรเพราะว่ากกตยังไม่ได้นับคะแนนนะครับ ทั้งหมดทุกเขตที่เราเลือกไปวันที่2กกตยังไม่ได้นับคะแนนอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่ว่าแค่มีลิสต์ออกมาว่ามีคนไปใช้สิทธิ์จำนวนเท่าไหร่
เขานับคะแนนที่หน้าหน่วย เขา นับคะแนนที่หน้าหน่วย เขานับคะแนนที่หน้าหน่วยเท่านั้นใช่ไหมฮะประกาศที่หน้าหน่วยเพราะมันเป็นการทำตามกฎหมายประกาศที่หน้าหน่วยแล้วก็เอาไปรวมกันไว้แต่ว่ายังไม่ได้นับคะแนนที่เขตเพราะเขารอบัตรเลือกตั้งล่วงหน้าที่จะต้องมาเลือกทีหลังใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ไม่เป็นบัตรเสีย
ค่ะ ค่ะ
อีกเคสหนึ่งก็คือว่า28เขตใช่ไหมฮะ28เขตที
ภาค่ใต้
ยังเลือกตั้งไม่ได้ที่ยังไม่มีใครสมัครรับเลือกตั้งเลยใช่ไหมฮะก็ไปอ้างว่าตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมก็เชื่อว่าจะมีการหาช่องอ้างตัวนี้มาล้มการเลือกตั้งทั้งหมดโดยอ้าง28เขตเนี่ยนะครับอ้าง28เขตมาล้ม300กว่าเขตนะฮะคอยดูนะฮะ เขาจะใช้วิธีนี้คืออ้าง28เขตมาล้ม300กว่าเขตแต่จะทำยังไงเดี๋ยวเราจะได้เห็นทางกฎหมายกันต่อไปว่าจะมีการเล่นกลแบบอะไรอะ เล่นกลเล่นอะไรแบบที่ตลกขบขันมากแล้วก็ แถกันไปได้นะครับจะพยายามแถกันไปจนได้เพื่อจะร้องศาลให้ได้นะครับ
ค่ะ ตอนนี้มีประเด็นออกมาก็คือว่ากกต.คือหลายคนเรียกร้องให้มีการจัดเลือกตั้งในหน่วยที่ยังไม่ได้จัดหรือว่าไม่มีผู้สมัครที่เหลือนะคะ
ครับ 28เขตนั่นแหละครับ
แต่ว่าบอกว่ากกต.ไม่ยอมจัดเพราะบอกว่าต้องให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกาใหม่แต่รัฐบาลก็บอกว่าออกไม่ได้เพราะว่าพระราชกฤษฎีกามีอยู่แล้ว
ครับคือจริงๆรัฐบาลถูกนะครับพระราชกฤษฎีกานั้นมีอยู่แล้วนะครับเมื่อมีพระราชกฤษฎีกาเป็นอำนาจของกกต.ที่จะประกาศวันรับสมัครเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมฮะที่จริงตอนรับสมัครครั้งแรกไม่สำเร็จกกต.มีอำนาจที่จะประกาศรับสมัคร
ค่ะ
ใหม่นะฮะเปลี่ยนที่รับสมัครไม่รับสมัครในจังหวัดก็ได้นะฮะมารับสมัครที่กรุงเทพก็ได้ไปรับสมัครที่ไหนก็ได้นะครับเป็นอำนาจกกต.ทั้งหมด
ค่ะ
กกต.ไม่ได้ทำนะครับกกต.ไม่ได้ทำแล้วพอพ้นการเลือกตั้งวันที่2กุมภาแล้วกกต.จะมาอ้างว่าให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ จะให้รัฐบาลทำผิดกฎหมาย รัฐบาลทำได้ยังไงล่ะครับ มันทำไม่ได้พระราชกฤษฎีกาตัวเดิมนั่นแหละมันใช้ได้อยู่แล้วเพียงแต่กกต.ไปออกประกาศใช่ไหม
ค่ะ แล้วทำไม
ทีนี้พอกกต.เขาออกมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะออกมาอย่างนี้เขาบอกด้วยว่าให้เขาทำมาเป็นหนังสือแจ้งรัฐบาลรัฐบาลต้องตอบกลับไปเป็นหนังสือว่ามีความเห็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะทำไมรู้ไหมฮะก็เหมือนเดิมเหมือนตอนเลือกตั้ง
ไปร้อง
ก็คือถือว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างองค์กรแล้วไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะครับ
ดูเหมือนกลับไปอีหลอบเดิม
แล้วพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาพูดแล้ววันนี้บอกว่า เนี่ยถ้าขัดแย้งงี้ก็เสนอยุให้กกต.เนี่ยร้องศาลรัฐธรรมนูญเลยแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเลยว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะไหม เพราะว่า28เขตนี่ยังเลือกตั้งไม่ได้เป็นโมฆะไหม
ค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์ออกมาพูดแล้วนะครับคุณชวนนท์นะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้เห็นชัดเจนเลยว่าพรรคประชาธิปัตย์ ก็มุ่งหวังว่ากกต.เนี่ยจะยื่นศาลแล้วก็เพื่อที่จะให้มีการตีความว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือเปล่านะครับ
คือที่จริงมันเหมือนก็มองเกมกันออกของทั้งสองฝ่ายแล้วก็เหมือนกับยื้อแย่งแล้วก็แบบไม่มีใครยอมเพราะวันนี้เพื่อไทยก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าถ้าเราออกพระราชกฤษฎีกาหมายถึงว่าต้องทูลเกล้าก็ผิดแล้วเหมือนเป็นกับดักที่จะยึดโยงไปถึงทำให้เพื่อไทยยุบพรรคอีกโดนยุบพรรค
ก็ผิดสิครับ ก็ผิดสิครับ ก็ผิดฮะผิดคือผมก็ถามว่ากกต.เนี่ยนะครับ มีในนั้นมีผู้พิพากษา3คนนะครับ
หน้าที่ ค่ะ
แล้วก็มีที่ปรึกษากฎหมายอีกตั้งหลายคนเขาไปประชุมกันที่ตึกโดมนะฮะรู้ไหมครับที่ปรึกษากฎหมายนึกถึงใคร <laughs> สมคิดสุรพลนะฮะอาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์อาจารย์สุรพลนิติไกรพจน์นี่คือทีมที่ปรึกษากฎหมายของกกต.ใช่ไหมฮะ
คุณเนอะมธรรมศาสตร์ค่ะ
และที่ปรึกษากันแล้วบอกว่าให้กกต.เสนอให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกา
อืม
เสนอมาได้ไงครับในหลักกฎหมายไม่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเขาออกได้ครั้งเดียวเขาออกได้ครั้งเดียวแต่ว่าการเลื่อนวันลงคะแนนหรือการเลื่อนรับสมัครอะไรต่างๆคราวนี้มันเป็นอำนาจกกต.ทั้งหมดเลย
ค่ะ
รัฐบาลเขาไปยุ่งด้วยไม่ได้แล้วเป็นอำนาจกกต.ทั้งหมดเลย
อืม อืม
การเสนอมาอย่างนี้เนี่ย แล้วพูดอย่างนี้บอกว่าให้ทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรโต้แย้งกันเนี่ย มันเห็นชัดเลยว่าขั้นตอนต่อไปก็คือร้องศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะแล้วทำไมคิดว่า
อืม
ประชาชนเนี่ยรู้ไม่ทันเหรอครับ
จะไม่รู้นี่ไงกำลังจะบอกว่าเราก็เหมือนกับเห็นกันอยู่แล้วว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรแล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าก็เงียบไปก็ยังอยู่นะยังไม่มีความกระจ่างแต่ว่ามันมีปัญหาซ้อนขึ้นมาเรื่องของชาวนาเนี่ยสิเรื่องของโครงการจำนำข้าว
ครับทีนี้เราจะเห็นว่า ขบวนการของกปปส.ถ้าเราไล่มาตั้งแต่วันแรกหลังจากการเลือกตั้ง
ยกระดับ
เขาไม่ใช่ยกระดับเขาโหดม็อบแต่เขาอ้างใช้คำพูดว่ายกระดับ
ห้ามไม่ โอเค
นะโหดม็อบเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเขาต้องฝ่อแล้ว ไม่ใช่ฝ่อนั่นหมายถึงว่าเขาต้องสู้ระยะยาวใช่ไหมฮะเขาก็หดม็อบลดค่าใช้จ่ายนะฮะแล้วก็ไม่ให้มันหลงเหลงอะนะฮะมา
เพื่อความปลอดภัยของผู้ชุมนุม
แล้วก็มารวมกันนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็พยายามที่จะบ่อนทำลายการเลือกตั้งโดยอ้างว่าโอ๊ยมีแค่20 ล้านเสียงเลือกตั้งคนไม่ถึงครึ่ง นะครับทั้งที่คนออกมาเนี่ยมันแสดงความเข้มแข็งที่ผมบอกตอนต้นแล้ว เลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีซื้อเสียงนะฮะเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีซื้อเสียงนี่คือประชาชนออกมาใช้สิทธิ์อย่างบริสุทธิ์เลยนะและตั้งใจมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็พยายามจะบ่อนทำลายกับความชอบธรรมไปอ้างนู่นอ้างนี่อย่างเช่นบอกว่าอุ้ยนู่นไงคนโหวตโนตั้งเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะคนโหวตโนตั้งเยอะคือ
ค่ะ อืม
ที่จริงก็เขาค้านคนไปเลือกตั้งโหวตโนเขาก็ยังด่าอยู่ตอนนี้เขามาอ้างว่าคนโหวตโนเป็นพวกเขาอะ มันตลกไหมอะใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ไปอ้างเรื่องชาวนาซึ่งผมคิดว่าเรื่องชาวนานี่เป็นเรื่องที่ ทุเรศมากๆเลยตัวเองนะฮะพอเวลาที่ รัฐบาลจะไปขอกู้ธนาคารมีข่าวว่าจะกู้แบงก์ออมสินจะกู้แบงก์กรุงไทยนะฮะพวกกปปส.หรือพวกสหภาพแรงงานซึ่งก็เป่านกหวีดด้วยกันนั่นแหละก็ออกมาค้านขัดขวางไม่ให้กู้
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วแต่แล้วก็ไปสนับสนุนม็อบชาวนาไปเรียรายเงินสนับสนุนชาวนา
ได้มาเยอะนะ
แล้วก็เอาชาวนา
ค่ะ
ขึ้นเวทีมาด่าว่าเป็นเพราะ รัฐบาลทำให้ชาวนาทุกข์ยาก นะฮะทำเนี่ยรัฐบาลฆ่าชาวนา
อืม
เฮ้ยมันตรงไหนกันครับ พวกคุณขัดขวางไม่ให้เขากู้เงินอยู่ชัดๆใช่ไหมฮะขัดขวางไม่ให้เขากู้เงินแล้วก็ไปโทษรัฐแล้วก็ไปแต่กลับไปโทษรัฐบาลว่าทำให้ชาวนาเดือดร้อน
อืม
ฮะแล้วบอกว่าแล้วไปบอกชาวนาว่า ถ้ารัฐบาลนี้ไล่ถ้ารัฐบาลนี้สำเร็จเราจะได้เงิน ได้เงินแปลว่าอะไร ได้เงินแล้วจบนะจำนำข้าว
อืม
รัฐบาลนี้ไปก็จบนะครับไม่มีอีกแล้วจำนำข้าว
ใช่
แล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยทำร้ายชาวนา แล้วก่อนมีหน้ามีรัฐบาลนี้ข้าวมาราคาเกวียนละ 15,000 ไหม
ไม่ถึง 9,000 7,500
ฮะ แล้วรัฐบาลทำให้เราชาวนาได้ข้าวราคาเกวียนละ15,000เพียงแต่รอบนี้เนี่ยมันมาเกิดปัญหาจ่ายเงินไม่ได้ใช่ไหมฮะจ่ายเงินไม่ได้จ่ายเงินไม่ได้เพราะอะไรกกต.บอกว่าเขาไม่ได้ขัดขวางการกู้เงิน
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าลืมว่า รัฐบาลส่งคำถามไป กกต.ไม่ตอบ กกต.บอกให้ตัดสินใจเอง
ต้องผ่านมติครม.ก่อน
ไม่ใช่ครั้งก่อน
อ๋อครั้งก่อน
ที่ถามว่ากู้เงินได้ไหม
ค่ะ
ผมถามว่าทำไมกกต.ไม่ตอบอ่ะเขาก็ตอบให้เคลียร์สิกู้ได้กู้ไม่ได้ ถ้าตอบให้เคลียร์มันก็เคลียร์ใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นเรื่องที่ชัดเจนถ้าบอกว่ากู้ได้รัฐบาลก็กู้แบงก์ก็เขาก็จะได้ยินดีให้กู้พร้อมให้กู้แต่นี่แบงก์ก็ไม่กล้าใช่ไหม
ใช่
กกต.ไม่ตอบก็ไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้นะ
อืม
ครั้งที่แล้วกกต.บอกให้รัฐบาลตัดสินใจเองรัฐบาลต้องไปปรึกษากฤษฎีกา
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะรัฐบาลต้องไปปรึกษากฤษฎีกากฤษฎีกาบอกได้แต่กฤษฎีกาบอกได้ แบงก์ที่ไหนเขาจะมั่นใจล่ะ แบงก์เขาก็ไม่มั่นใจใช่ไหมฮะเพราะว่ายังไม่รู้เลยว่า เกิดให้กู้ไปแล้วมันผิดทำไงเกิดให้กู้ไปแล้วมันผิดแบงก์จะได้เงินคืนหรือเปล่าแล้วมันมีปัญหายืดเยื้อยาวนานหรือเปล่า
อืม ที่สำคัญรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลรักษาการด้วย
ใช่ไหมฮะ จริงๆรัฐบาลกู้ได้ครับ
อืม
กู้ได้ครับเพราะว่ามันเป็นผลต่อเนื่อง สิ่งที่บอกว่ามันเป็นภาระผูกพันมันเกิดขึ้นตั้งแต่มติคณะรัฐมนตรีก่อนที่จะมีการยุบสภามติของมี ให้รับจำนำข้าว จะกำหนดจำนวนไว้ชัดเจนกำหนดวันที่ไว้ชัดเจนใช่ไหมฮะมติคณะรัฐมนตรีที่ให้รับจำนำข้าวนั้นก่อให้เกิดภาระผูกพันแล้วเพียงแต่ว่าต้องหาเงินไปจ่ายชาวนาเขารับจำนำข้าวมาในเดือนตุลาแล้วครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องของการหาเสียงหนึ่งและไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า เป็นภาระรัฐบาลต่อหน้าหรือเปล่ามันเป็นไปแล้วมันเป็นเมื่อมติว่าเดือนกันยาแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะตอนนี้พอหยิบโยงเรื่องของม็อบมาหยิบโยงเรื่องของชาวนา มาอีกประเด็นหนึ่งโดยเฉพาะหม่อมอุ๋ยเรื่องของข้าวที่มันต่อกันแล้วหม่อมอุ๋ยก็มีการแสดงความคิดเห็นบอกว่าอยากจะมีนายกรัฐมนตรีคนกลาง
ก็ ใช่นี่ไงทั้งหมดนี่มันปูไปสู่ที่เดียวกัน
สรุปเลย
ก็คือ สรุปเลย
อืม
ก็คือว่า1คุณต้องล้มเลือกตั้งให้ได้
ค่ะ
2สร้างสถานการณ์นะสร้างสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนปั่นป่วนรัฐบาลบริหารไม่ได้เกิดปัญหายุ่ง เกิดปัญหาร้ายแรงใช่ไหมฮะก็คือว่า ชาวนาเนี่ยจะเดือดร้อนจะตายกันทั้งประเทศใช่ไหมฮะ ฆ่าชาวนาล้มรัฐบาลตอนนี้นะครับก็คือว่า รัฐบาลกู้เงินไม่ได้ชาวนาเดือดร้อนทั้งประเทศในทางการบริหารเนี่ยรัฐบาลแย่แล้วนะฮะในทางการเลือกตั้งก็พยายามจะล้มการเลือกตั้งถ้าทำได้ทั้งหมดก็นำไปสู่นายกคนกลางก็คือบีบให้รัฐบาลออกแล้วไปสู่นายกคนกลางนี่มันเห็นกันชัดๆเลยแล้วผมถามว่า
อืม
นี่คนกลางจริงเหรอ
วิธีเหมือนวิธีมันเปลี่ยนไปนะวิธีไม่ใช่แบบว่ารัฐประหาร
ไม่ใช่รัฐประหารแต่นี่
เราไม่พูดกันแล้วนะรัฐประหารเพราะทหารดูแล้วผบ.ทบ.ดูบอกว่าอย่าไม่ได้เกี่ยวทหารไม่กองทัพไม่อย่าออกมายุ่ง
แต่ผบ.ทบ. เนี่ยจำได้ไหมผบ.ทบ.บอกว่าอะไรบอกให้ฟังคำสั่งศาลประชาชนต้องเคารพคำสั่งศาล เขาเตรียมไว้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันนะดูแล้วยังไม่จบง่ายๆแต่อยากรู้เหมือนกันนะว่าสุดท้ายแล้วทางออกเป็นอย่างไรประเทศไทยจะเดินหน้าไปอย่างไร
ครับ มันจะไปถึงจุดนั้นแน่ๆนะครับนายกคนกลางแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะฮะแล้วประชาชนจะยอมหรือนะฮะ
คุณใบตองแห้งคาดการณ์แบบนี้นะ
ครับ
เรามาติดตามกันดูขอบคุณค่ะ
ครับ